เพลงเดือนเพ็ญเนี่ยทำนองเมโลดี้มันเพราะดีมากๆเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเอาไปบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีชิ้นไหนก็ตามเนี่ย เดือนเพ็ญที่เป็นของคาราบาวก็มาร้องโอ้หลายศิลปินนะเอามา cover นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้คอร์ดไหนคีย์ไหนกันบ้าง แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงการบรรเลงโดยใช้2คีย์ คีย์ที่ผมเล่นไปเนี่ยเมื่อสักครู่คือคีย์ G และก็คีย์ C เดี๋ยวลองเล่นคีย์ C ให้ดูนะครับ ชอบคีย์ไหนกันบ้าง คือผมเข้าใจว่าเพื่อนๆน่าจะเล่นกันทั้ง2คีย์นั่นแหละนะ ไม่ว่าจะเล่นแบบเนี้ยแบบเป็นคอร์ดสายเปิดแบบผมเล่นให้ดู หรือว่าเอาคัด capo ก็ได้ วันนี้ไม่ได้หยิบ capo มา สามารถที่จะใช้ได้ทั้งสองวิธีเลยครับ จะเอาคีย์ G ก็ได้หรือจะเอาคีย์ C ก็ได้ ตอนคาด capo ก็จะถามว่าอันไหนมันเล่นง่าย ผมว่ามันเล่นง่ายพอกันนะ เล่นง่ายพอกัน แต่ C อาจจะยากอยู่ตรงลูกหนึ่งนะฮะลูกที่จะต้องมีการใช้โน้ตที่มันเสียงสูงลงมา เนี่ยตรงเนี้ย เพราะมันจะต้องเล่นสูงหน่อยท่อนนี้แต่ถ้าเป็นคีย์ G เนี่ยอันนี้ไม่ต้องเล่นลึกนะครับไม่ต้องเล่นลึก แค่นี้ก็ได้ ไม่ต้องสไลด์ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะฮะ ดังนั้นนะครับถ้าใครอยากจะลอง ฝึก fingerstyle เนี่ยครับจากเพลงเดือนเพ็ญเนี่ยผมก็ว่าเหมาะนะ ทำนองมันก็จะวนไปวนมาอยู่มันไม่ได้กว้างนะครับมันจะมีเมโลดี้หลักแค่เนี้ย อยู่ตรงเนี้ย ก็จะมีเป็นเมโลดี้ที่มันแคบคือ มันชดเชยด้วยคำว่าเพราะ นะครับความลงตัวความเพราะพริ้งของทำนองแม้ว่าจะเป็นเมโลดี้เดิมๆเนี่ยปกติเนี่ยถ้าทำนองมันไม่มาดีตั้งแต่แรกอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะผมมองว่า ถ้าจะใช้ทำนองซ้ำๆบ่อยๆแบบเนี้ย ผมว่าเสี่ยงมากนะครับที่มันจะฟังแบบว่าดูน่าเบื่อแต่เว้นเพลงนี้เอาไว้นะครับเพลงนี้ไม่ใช่ฮะ เพลงนี้ทำนองอาจจะใช้ของเดิมตลอดเนี่ย แต่นะครับมันก็เพราะ นะผมเคยเอาไปบรรเลงด้วยขลุ่ยนะฮะเป่าขลุ่ยก็ถือว่าเพราะดีเหมือนกันทุกคน ตัดสินว่าจะชอบ C หรือชอบ G เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะฮะเล่นให้ดูเอาเป็น C ก่อนแล้วกัน เดือนเพ็ญจาก2คีย์ครับลองฟังแล้วเลือกเอาไปฝึกกันดูครับ